Logistic Activity ของผลิตภัณฑ์เบียร์ เบียร์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ประเภทหนึ่งที่ได้รับความนิยมแพร่หลายไปทั่วโลก มักดื่มในการสังสรรค์หรือผ่อนคลาย โดยเดิมทีแล้วได้มีการค้นพบบันทึกถึงเบียร์ในประวัติศาสตร์ของเมโสโปเตเมียและอียิปต์โบราณ แต่ยุคที่เบียร์มีความแพร่หลายมาก คือในช่วงยุคกลางที่มีสงคราม เพื่อให้สามารถดื่มน้ำได้โดยปราศจากเชื้อโรค แล้วเบียร์ผลิตมาจากอะไรล่ะ ส่วนผสมหลักของเบียร์จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ อย่าง คือมอลต์ ฮอปส์ ยีสต์ และน้ำ วัตถุดิบที่สำคัญอย่างแรกคือมอลต์ หรือธัญพืชที่กำลังงอก แล้วนำไปอบหรือคั่ว ทำได้จากข้าวสาลี ข้าวไร ข้าวบาเล่ ข้าวโอ๊ต หรือข้าวเจ้า เพื่อนำไปทำเป็น base malt ที่เป็นตัวตั้งต้นในการสร้างแอลกอฮอล์ และ special malt ที่เป็นส่วนเสริมกลิ่น สี และรสชาติให้กับเบียร์ของเราโดยสีของมอลต์มีผลโดยตรงกับสีของเบียร์ วัตถุดิบต่อมาคือฮอปส์ ฮอปส์เป็นดอกไม้เล็กๆ ที่ให้รสขม มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ แถมยังช่วยในการฆ่าเชื้อโรคในเบียร์ด้วย วัตถุดิบไม่ลับตัวถัดมาคือยีสต์ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์ตัวสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนน้ำตาลจากมอลต์ให้เป็นแอลกอฮอล์และคาร์บอนไดออกไซด์ แบ่งเป็นลาเกอร์แบบนอนก้น และเอลแบบลอยผิว และสุดท้ายคือน้ำ น้ำที่ใช้ในการผลิตเบียร์ควรใช้น้ำกรอง เพราะน้ำประปาจะมีกลิ่นของคลอรีนอยู่มาก การใช้น้ำกรองจึงให้กลิ่นรสที่ดีกว่า ในเบียร์บางยี่ห้อได้มีการเลือกใช้น้ำแร่เพื่อให้เบียร์มีรสชาติที่ละมุนขึ้นด้วย กระบวนการในการผลิตเบียร์ เมื่อได้รับวัตถุดิบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มอลต์ที่ถูกเก็บไว้ในไซโลจะถูกบดให้มีขนาดเล็กลง เพื่อให้กระบวนการหมักมีประสิทธิภาพมากขึ้น มอลต์ที่ถูกบดจะถูกส่งไปผสมกับน้ำอุ่นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำมีอุณหภูมิสูงขึ้นจาก สี่สิบห้า องศาเซลเซียส เป็น เจ็ดสิบแปด องศาเซลเซียส เพื่อให้เอนไซม์ธรรมชาติในมอลต์เปลี่ยนแป้งบางส่วนให้กลายเป็นน้ำตาล จากนั้นจะนำไปผ่านเครื่องกรองเพื่อคัดแยกเฉพาะน้ำส่วนที่เรียกว่า wort น้ำที่ได้นี้ถือเป็นส่วนสำคัญในการผลิตเบียร์ และกากของมอลต์ที่ถูกแยกออกไปมักขนส่งไปเป็นอาหารสัตว์ต่อ wort ที่ยังร้อนอยู่จะถูกเติมฮอปส์เข้าไปในสัดส่วน สิบแปดถึงสี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร แล้วต้มเป็นระยะเวลาประมาณ สอง ชั่วโมง ที่อุณหภูมิมากกว่า แปดสิบ องศาเซลเซียส เพื่อดึงสารที่อยู่ในฮอปส์ออกมา ทำให้เบียร์มีรสชาติขม มีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ และมีอายุการเก็บรักษาที่นานขึ้น เมื่อต้มเสร็จ น้ำ wort ผสมฮอปส์จะถูกส่งเข้าสู่เครื่องเวิร์ลพูลเพื่อทำให้เย็น และทำให้ตะกอนโปรตีนและฮอปส์นอนก้น ก่อนแยกออกไปเหลือแต่ส่วนของน้ำ ส่วนน้ำ wort ที่ได้จะถูกนำไปผ่าน plate heat exchanger ลดอุณหภูมิลงเหลือประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส เพื่อให้ยีสต์สามารถทำงานได้ แล้วทำการเติมยีสต์บ่มที่อุณหภูมิช่วง ห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ ยีสต์จะทำหน้าที่เปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นแอลกอฮอล์และคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อบ่มได้ที่แล้ว ซากยีสต์จะถูกกำจัดออกด้วยวิธีการตามชนิดของยีสต์ที่ใช้ และเบียร์ที่ได้ในขั้นตอนนี้จะถูกนำไปจัดเก็บเพื่อบ่มในครั้งที่สอง ให้น้ำตาลที่ยังเหลืออยู่ได้หมักและบ่มกลายเป็นแอลกอฮอล์ทั้งหมด และกำจัดซากยีสต์และสิ่งที่ไม่ต้องการอีกครั้ง การหมักบ่มครั้งที่สองนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ สาม เดือนเลยทีเดียว เมื่อได้เบียร์แล้ว น้ำเบียร์จะผ่านการพาสเจอไรซ์ด้วยการกรอง ส่วนการอัดก๊าซนั้นขึ้นอยู่กับผู้ผลิตแต่ละเจ้า ทำการบรรจุลงในบรรจุภัณฑ์ที่ป้องกันการสัมผัสกับออกซิเจนและแสงแดด เช่น ขวดแก้วสีทึบ กระป๋องโลหะ เป็นต้น ระหว่างที่ทำการผลิตเบียร์ในแต่ละขั้นตอน เบียร์จะถูกวิเคราะห์ปริมาตร สี กลิ่น ปริมาณน้ำตาล ปริมาณแอลกอฮอล์ ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ และปริมาณสารให้กลิ่นรสอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าเบียร์ที่ผลิตได้มีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน และสามารถส่งถึงมือผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัย เบียร์ที่ผ่านกระบวนการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะถูกปิดผนึกและแพ็คใส่ในลังสินค้า ทำการตรวจสอบอีกครั้งผ่านเครื่องตรวจสอบตามที่โรงงานกำหนด ลังเบียร์ที่ผ่านการตรวจสอบจะถูกจัดเรียงบนพาเลทและถูกแรปไม่ให้เกิดการตกหล่น เก็บไว้ในโกดังสินค้า เตรียมนำส่งเข้าสู่ศูนย์กระจายสินค้าต่อไป ธุรกิจเบียร์เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ได้รับผลกระทบจากต้นทุนค่าขนส่งที่เพิ่มขึ้น จากการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง เนื่องจากเบียร์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบหลัก ทำให้ผลิตภัณฑ์มีน้ำหนักมาก ซึ่งค่าขนส่งในส่วนนี้เป็นส่วนของโรงงานที่จะต้องรับผิดชอบ จึงจำเป็นจะต้องมีการบริหารต้นทุนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ศูนย์กระจายสินค้าหลักของเครื่องดื่มเบียร์มีการกระจายอยู่ทั่วภูมิภาค มีการลงทุนอย่างจริงจังทั้งในส่วนของคลังสินค้าและจำนวนรถบรรทุก ซึ่งรถจะมีตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ การตั้งศูนย์กระจายสินค้าในแต่ละภูมิภาค จะเลือกจังหวัดที่สามารถเป็นจุดยุทธศาสตร์ มองถึงกำลังของกลุ่มผู้บริโภคในภาคต่างๆ เช่น การตั้งศูนย์กระจายสินค้าของบริษัทไทยเบเวอเรจโลจิสติกส์จำกัด เดินหน้าลงทุนสร้างศูนย์กระจายสินค้าอัจฉริยะทั่วประเทศ สิบเก้า แห่ง เพื่อให้ครอบคลุมทั่วประเทศ ซึ่งศูนย์กระจายสินค้าเหล่านั้นจะมีการใช้เทคโนโลยีเชื่อมโยงทั้งต้นน้ำ กระบวนการผลิตจากโรงงาน และปลายน้ำ จนถึงมือผู้บริโภคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านของระบบเชื่อมโยงข้อมูลและฐานข้อมูล เพื่อพัฒนาระบบการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานในภูมิภาคกับส่วนกลาง ได้มีการนำระบบโปรแกรมสำเร็จรูป Warehouse Management System ดับเบิลยู เอ็ม เอส จากบริษัท Manhattan Associates เพื่อนำมาบริหารจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลัง โดยซอฟต์แวร์นี้จะเข้ามาช่วยอุดช่องว่างในเรื่องของการผลิตสินค้าไม่ทัน หรือผลิตออกมาจนล้นสต็อก เพราะจะมีการนำ Data เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์สต็อกของร้านว่ามีอยู่เท่าไหร่ ใช้ระยะเวลาในการขายแค่ไหน สินค้าจึงจะใกล้หมดสต็อก ซึ่งจะช่วยทำให้โรงงานสามารถผลิตสินค้าได้อย่างถูกต้อง เป็นการเข้าสู่ยุค Big Data ที่ใช้ผลิตสินค้าเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคได้ตรงจุดอย่างแท้จริง การจัดตั้งศูนย์กระจายสินค้าภูมิภาคทำให้มีคลังสินค้าเพื่อจัดเก็บสินค้าคงคลังสำรอง และรองรับสินค้าส่วนเกิน โดยอาคารคลังสินค้ามีพื้นที่เปิดโล่งสูง รองรับระบบจัดเก็บสินค้า พื้นอาคารรองรับน้ำหนักได้มาก มีห้องชาร์จแบตเตอรี่สำหรับรถโฟล์คลิฟต์ที่แยกเป็นสัดส่วนจากโซนปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการทำงาน มีบริเวณจุดรับส่งในการถ่ายสินค้าเข้าออกคลัง รองรับการทำงานของรถบรรทุก ทั้งแบบโหลดสินค้าจากด้านหลังและจากด้านข้าง สอดรับกับรูปแบบของผลิตภัณฑ์ การมีศูนย์กระจายสินค้าที่ครอบคลุมในแต่ละภูมิภาค สามารถผลักดันให้ผลิตภัณฑ์เบียร์กระจายสู่ธุรกิจค้าปลีก ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อ ไฮเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์มาร์เก็ต ห้างสรรพสินค้าที่มีจำนวนมากได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น การขนส่งและการกระจายสินค้าที่รวดเร็ว เพื่อเร่งการส่งสินค้าให้ถึงร้านค้าและลูกค้าปลีก จะส่งผลให้สามารถเฉือนชนะคู่แข่งและครองใจผู้บริโภคได้ ผู้บริโภคจะได้รับเครื่องดื่มเบียร์ที่มีคุณภาพ จากการจัดการโลจิสติกส์ที่มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ด้วยการใช้เทคโนโลยีที่มีมาตรฐาน การขนส่งที่มีความปลอดภัย ทำให้ได้สินค้าที่สดใหม่ ส่งต่อถึงมือลูกค้า นอกจากนี้การให้บริการลูกค้า เช่น การบริการรถรับส่งกลับบ้าน และการจัดลานเบียร์ ให้พื้นที่ในการดื่ม พร้อมกับการพักผ่อน มีดนตรีและศิลปินช่วยเพิ่มการสังสรรค์ เพื่อให้เกิดความประทับใจ และสามารถดึงดูดฐานผู้บริโภคได้